สวัสดีทุกคนที่ชมโดม ปกรณ์ ลัมออนไลน์นะครับผมเห็นผมอยู่ในรถแบบนี้เนี่ยแน่นอนครับผมกำลังเดินทางครับผมวันนี้ครับผมมีงานถ่ายแบบอยู่ตรงรามอินทรานะฮะเขาบอกกันครับว่าเจ้า Google Map เนี่ยที่อยู่ใน SAMSUNG S4 เครื่องนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะวางแผนในการเดินทางคำนวณระยะเวลา แล้วก็กำหนดเส้นทางให้เราได้นะฮะดูที่มันจะทำได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ
มุ่งหน้าทางตะวันตก
ถ้าดูจาก Google Map นี่นะฮะ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงที่หมายเขาทุกทีแล้วนะครับ ก่อนเวลาซะด้วย ผมว่าเราแวะหา อะไรดื่ม สักแก้วก็ดีนะฮะ เดี๋ยวลอง search หาร้านกาแฟกันดีกว่าว่า จะมีร้านกาแฟที่ไหนกันบ้าง มีรูปให้ดูด้วยอ่ะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ บอกด้วยว่าปิดวันอังคาร ผมว่าร้านนี้แล้วกันฮะ มีโอคัพนะฮะ ร้านกาแฟเปิด 8 โมงถึง 2 ทุ่ม อ่ะไป
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เอาละครับมีโอถึงแล้ว
อเมริกาโน่ค่ะ
ขอบคุณครับ
หลอดอยู่ด้านนู้นนะคะ
ขอบคุณมากฮะ มีคนส่งรูปมาให้ผมนะฮะแท็กผมมาใน IG นะฮะ มาจากเพื่อนผมเองฮะ ถ้าวันนี้งานเราเสร็จทันนะฮะสอยต้องแวะไปเฮฮาปาร์ตี้กับพวกเขาซะหน่อยละ โอ้โหได้เวลาแล้วครับผมว่าเดี๋ยวเราไปทำงานที่เรารักกันดีกว่านะฮะ เผื่อคืนนี้ได้ไปปาร์ตี้กับเขา